เราเหลืองมันตัดมันเคยเหลือมันสิ แต่เป็นทางปลา ปลาที่ว่าเขามัดจำ
น้องอิงสวัสดีตอนเช้าหน่อย หนูมาทำอะไร
วันนี้หนูมาตัดหญ้าช่วยพ่อค่ะ เพราะว่ากำลังแบกหญ้าขึ้นรถช่วยพ่ออยู่นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ วันนี้ควานโก้ก็มา ที่ป่าหญ้านะครับผม นะครับ เพื่อมาถ่ายให้แม่ๆดูนะครับว่าป่าหญ้าที่ มัดจำเอาไว้นะครับ ผมเป็นหญ้าอ่อนอยู่พอสมควรนะครับเนาะ แก่ครึ่งหนึ่งอ่อนครึ่งหนึ่งนะครับนะเขาก็แบ่งให้นะครับ ผมนี่แหละ นะครับ ก็เอาให้แม่ๆดูนะครับ ผม นะครับ เป็นล็อกนะครับ <coughs> นี่ครับปกติเขาไม่ให้นะครับผมนะครับ แต่พอเราคุยกันนะครับเรื่องช้างนะครับ ผม ตกงานนะครับนะเรามา เราไม่ได้ตั้งหลักตั้งอะไรนะครับ มาหญ้าเส้นเดียวก็ไม่มีนะครับ ผมนะครับเขาก็มีหลายล็อกนะครับเขาเลี้ยงงัวนะครับ ซึ่งใจดีมากนะครับ เขาก็คุยกันนะครับเรื่อง ประวัติเก่าๆนะครับคุยไปคุยมาเขาก็บอกเคยไปเที่ยวแถว บ้านควานโก้นะครับนะเขาก็เลย รู้จักคนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อตานะครับ ก็รู้จักนะครับนะเพราะว่าเขาเป็นนายฮ้อยนายฮ้อยงัวเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าเขาก็ เอาดีทางนี้นะครับ เพราะว่าบ้านเขามันเป็นโนนนะครับนะเขาก็เลยปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ ผม คุยถูกคอนะครับเขาก็เลยแบ่งให้นะครับ ล็อกนี้ก็ สองพันคะแนนนะครับผมนะครับ ซึ่งโอ้โหสวยมากเลยนะครับนะอันนี้เราจะปล่อยให้มันแก่สักนิดนึงนะครับนะ อ่าเราก็จะตัดแปลงนี้ให้ อ่าให้ก่อนนะครับนี่ ล็อกละสองพันนะครับคุณแม่จ๋านะครับปกติมีสี่ห้าพันนะครับนะเกือบไร่นะครับผม นะครับ อ่ะนี่ก็ให้แม่ๆได้ดูนะครับพวกฟางก็ อ่ามัดจำมาเรียบร้อยนะครับผมเนาะ เราก็จะตัดไปเรื่อยเขาไม่รีบนะครับนะเขาจะให้ค่อยขึ้นนะครับค่อยขึ้นเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับ ผมให้ให้งัวมันกิน นะครับ นี่ครับก็ให้แม่ได้เห็นนะครับโอ้โหล็อกนี้สวยมากเลยครับผมนะ ถูกใจมาก นะครับ ได้กินแน่นอนรุ่งเรือง นะครับเอาละครับนี่ก็จะกลับ บ้านแล้วนะครับ ผมนะตอนนี้เราก็ได้หญ้าแก่ นะครับนะ เอาให้กินรอนะครับผมนะเสร็จตัวนั้นก็จะมาเอา ล็อกนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่นะครับผมวันนี้นะครับกลับมา เย็นเลยครับวันนี้ นะครับอ่าไม่รู้ว่าไปไหนมาไหนบ้างนะครับในแต่ละวัน นะครับ อ่ามาดูลูกสาว <laughs> ได้โบอะไรนี่มาใส่หูนี่ นะครับโอ้ยหนอ นี่เอาให้คุณยายดูหน่อยสิคุณยายตรวจหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างโบหนูสวยไหม โอ้โหคุณยายไม่สนใจเลย นะครับโบแม่ควานทำเอาเองนะครับผมนี่ดูเขินเขินเขิน โอ้เขินโอ้เขินโอ้เขินเลยนี่เขินนะสวัสดีหน่อยลูกสวัสดีหน่อยดิสวัสดีสวยๆหน่อยเออ ยกขาหน่อยยกขาหน่อยยกขาหน่อย ยกขาหน่อยยกขาหน่อยบนสู้ อ่ะเต้นให้แม่ดูหน่อยสิเต้นหน่อยอ่ะอ่ะชิจริงจริงอ่ะเจ๊จริงจริงอ่ะยกขาด้วยลูกยกขาด้วย อ่ะเต้นหน่อยอ่ะอ่ะเออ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 โอ้ยเนาะโบก็ทำได้แค่นี้นะครับเนาะ ชุดสวยๆก็ยังไม่มีกับเขาหรอกครับผม นะครับ อ่ะวันนี้ก็ได้หญ้ามานะครับผม อ่าได้หญ้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับนี่ก็หญ้าที่ได้มาเมื่อเช้านะครับผมนะอันนี้อีกเอ่อแปลงแปลงแรกที่เราซื้อนะครับผม นะครับนะ ก็ พอกินนะครับไม่แก่จนเกินไปนะครับแต่แปลงที่พ่อควานลงนั้น ซื้อหลังนะครับมัดจำไว้ อ่าหนึ่งพันคะแนนแล้วนะครับผมนะครับสองแปลงนี้ก็สี่พันนะครับ นะตัวนี้ก็กำลังสวยเหมือนกันนะครับกินกรอบดีนะครับผม นะครับ อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับผมนะครับนะที่จะช่วยเหลือนะครับค่าหญ้าของเรานะครับผมนะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ อ่ะตรงนี้พ่อควานก็จะขึ้นโครงแล้วนะครับนะเป็น อ่าทำเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับนะแล้วก็จะเป็นอ่า ตั้งตั้งถาดผลไม้นะครับให้กับอ่าคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับได้ป้อนอาหารน้องช้างนะครับผมเพราะว่าบางครั้งบางทีเราไลฟ์อยู่เขาก็ไม่เข้ามานะครับ อ่าเราต้องวางไว้ข้างนอกแล้วก็ติดป้ายเอาไว้นะครับนะเชิญป้อนอาหารช้างได้นะครับนะเขาถึงจะเข้ามานะครับ แต่วันนั้นเขาก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับมีเข้ามาเรื่อยๆถ้าเรามีบริการไว้ตรงนี้ อ่าคำเข้ามาเห็นเขาก็คงจะได้ป้อนนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็จะมีกาแฟ หรือว่าจะเป็นน้ำอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีทุนเท่าไหร่นะครับผมนะครับทำเท่าที่ทำได้เนาะนะครับครับผมวันนี้ก็ควานโก้ก็ฝากไว้เพียงคลิปนี้เท่านี้นะครับนะเดี๋ยวดูข้าวกันนะครับนี่นะครับข้าวเหลืองเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้นะครับไม่เกินอีกสี่ห้าวันนะครับตรงนี้โล่งแน่นอนนะครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ใช่ข้าวควานโก้นะ <laughs> นะครับเป็นข้าวเพื่อนบ้านครับตรงนี้นะครับผมนะครับ อ่ะยังไงก็ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ นี่นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับ อ่าขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับนะรักษาสุขภาพด้วยนะครับแม่แม่จ๋า นะครับอากาศหนาวแล้วนะครับผมเนาะให้ร่างกายอบอุ่นตลอดเวลาเด้อนะครับเป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวช้างสวัสดีครับ